สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอิงอีกแล้วนะครับใน Minecraft นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Hunger Game ในเซิร์ฟเวอร์ lifeboat SG กันนะครับ ก็ มากันเลยนะครับ Survival Game ดูซิมีใครบ้าง เลื่อนไม่ไปนะ โอ้ยขี้เกียจไปต่อนะ Hunger Game ดูดิเอสเออ ไปเลย Hunger Game เย่เย่ เล่นอะไรดีนะ เนี่ยเจอแล้ว แวบ ปั๊บไอ โอ้โห แม่ง รอบเป็นรูเลย อีก2 นาทีนะ อย่างแรกเราต้องหาพวกก่อนนะครับ ทีม อะไรล่ะสัตว์เอ้ย สัญญาณนะครับเราจะกล่องไหนดี2 กล่อง นี่ก็คนนี่ก็คนอ้อยแหลก ยังไงดีครับเนี่ย สักครู่หนึ่งนะครับมีปัญหานิดหน่อย นานหน่อยนะครับ Let's go to Hunger Games. โอ้ย ไปดิ เอาไปดิ เออ โอ้ย โดนดูดได้ไง โอ้ย ไปละสัตว์เอ้ย เอาไอ้เหี้ย เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงวะ เอ้ถึงแล้ว ตัวเกียร์แม่งรันแล้วอ่ะ โอ้ย อันนี้กัน อีก2 นาทีครึ่ง โอ้ย เอ๊ะ นั่นมาอะไร โอ้ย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  เอ๊ะชุดก็จะเอา กลับมาแล้ว โอ้ย ชุดก็โอ้โห แม่งชุดเกราะไม่งอยู่ตรงหน้าเลยไอ้เหี้ย กันตีนะมีชุดเกราะอยู่ข้างหน้า ไม่แบ่งกูเลยเออ อ้าวตัวอยู่ไหน อ้าว เป็นทุกทีเลยนะก็ ไม่รู้เป็นไรนะ lifeboat เป็นอย่างทุกที ต้องเข้าใหม่นะ ทำไมมีแต่ใช้ skin กูเอ้ยออกเข้าใหม่ Let's go to Hunger Games ไปมันยังรออยู่ ดู ตั้งอยู่เฉยๆ แล้วมันจะไปเอากล่องไงฟะเนี่ย อีก2 นาทีเริ่ม ยืม อีก1 นาทีครึ่งโอ้โหได้แล้วเว้ย โอ้ยเชี่ยตกใจ ห้ามแฮกเหรอห้ามแฮกกันนะครับ อีก1 นาทีสุดท้าย ในที่สุดก็จะได้ ไปจนภัย Survival Game นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตกันยังไงนะ ตอนนี้ โอ้ยไม่สติมาเลย โอ้โหกันตีน SVIP บวก สวัสดีเลย30 วินาทีสุดท้าย เริ่มหรือยังวะ 3 2 1 ไป ไม่นะ ของของข้ากำลังจะโดนแย่ง ไม่เหลือของเลย ไม่มีของในกล่อง กล่องกล่องไม่มีของเลย แม่งเฮ้ยมันก็ตีแม่งแล้ว ขอของ ตีโอ้ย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 กูหนีละกูหนี ไอ้แม่ นี่ไปสกายวาดีกว่า สกายวาไม่เปิดสปีฟ สปลีฟสปลีฟ เปิดหรือยังนะ ชึบ ของ 0.11 แน่เลย ไม่เป็นไรแก้มือ เคย โอ้ย มันชนะด้วย ตีแม่งตีแม่งโอ้ย creeper หน้าขาว จอย หนุ่มไหนเนี่ย อย่างนี้ค่อยเหมาะมือหน่อย เล็งไว้แล้วนะกล่องนั้นนะ ตรงนี้ตรงลูกศรพอดีฮะนี่ นะกล่องนี้ เล็งไว้พอดีนะ เล่นดูเล่นนะ ถ้าเกิดเจอเพชร PGM นี่ แสดงว่าโชคดีนะเป็นเพชรจากรายการ PGM เพชรเกมเมอร์นะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย First kill มันยังออกไปไม่ได้ไหมอ่ะ ใครตายวะ นะใครตาย ใครตายวะชื่อก่อนไม่กระเด็นเฮ้ยคนตีนะไม่เก็บอ่ะ ตีไม่ก็ตีไม่ได้ กล่องนั้นสองกล่องนั้น มีคนเย้1 นาที 30 วินาที เต็มตัววิ่งเลย สองกล่องนี้เราต้องโดมัน แต่มีคนเอากล่องนู้นแล้วก็กล่องนั้น ไม่นะ กล่องนี้ของกูปุ๊บปุ๊บ เย้โอ้โห แป๊บนึงนะ มีคนโดนมันไว้ ทึบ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 นี่ ทึบ นี่ยน แป๊บนึงนะมีกล่อง ไม่มีแล้ว เสื้อหลังอยู่ด้วย หวานหมักโซ่ เอ้ยใครตีกูใครตีกูใครตีกูใครตีใครตี กูไหนกันล่ะสัตว์เอ้ย ตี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  นี่ตีกันไป กูออกตามหากล่องกันดีกว่านะ เย้เจอกล่อง โอ้ย เสื้อสอง ดาบสองอันโอ้โห เปลี่ยนเสื้อทันที เอาทองออกไป เอารองเท้าหนังไปหนึ่ง ขวา หินออกไปดาบ โอเค เราจะไม่คิวใครนะ เราจะไม่คิวใครนะ เราจะหากล่องเดียว หลังนี้ต้องมีกล่องแน่เลย เมลอนอุ้ยเจอกล่อง เชโต ไปแค่นี้ก็พอเผื่อหิว ไปได้ละกัน ถ้าเจอธนูก็ดี จะได้ใช้ธนูยิงเลย เขตปลอดภัย เจอกล่องนี้แล้วโอ้โหสองกล่องคอมโบ เสียงเป็นกล่อง อย่างนี้นะ อุ้ยเล็งไม่โดน damage เลย ต้องเล่นคนเผลอนะอุ้ยเหี้ย ไม่มีนมสิ จากกล่องแล้ว ถังน้ำรองเท้าเหล็ก เจริญ ถังน้ำลงกำไรเก็บคืน ดาบสองอันโอเค ว่าจะหลังนั้น แต่แปลกมีชื่อหรือว่ามันก็ชิป ทิ้งได้ประตูเปิด มันยังไม่ได้ไปลงสำรวจเลย ข้างล่างนี่ห้องทับใต้ดิน บังเกอร์นี่ มัน ลอง ไม่มีใครอยู่ เพชร โอ้ potato โอ้ diamond หนึ่งอ๋อ เพลงสักไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่ะแลกไก่หน่อย ขอชิมหนึ่งอันนะ เอาแบ่งขนมปังให้อัน นั่นพระอาทิตย์ลงหรือพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ เอ๊ะอะไรเนี่ย เหลือแค่นี้โอ้ไม่นะโอ้ ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ก็เหลือรอบเป็น3คนสุดท้ายอย่างเนี้ย เฮ้ย เย้ยโอ้ยไม่นะ แล้วเราได้รับอะไรเนี่ย ไม่ได้รับอะไรแล้วที่3มาเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยรอไป23 นาทีแล้ว งั้นสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ